ป๊าดครับเป็นเงาเป็นเงาเลยครับ
เป็นยุ่มเป็นยุ่มเลยเบา
อุ้ยค่อยๆเด้อเบาดอกแตกเด้
อืม ทีละดอกเนาะ
แม่นที่ดอกครับดอกยางไงเลยอืม
อืม สองดอกนะเบาเนาะ
แม่นครับ
อืมครับ
อุ้ย
อืม
ป๊าดครับ
อืม
อุ
อุ้ยโปะโหลดเบาเลย
้ ย ดอกบางไงเนาะเบาเนาะอุ
อืม้
ย
มันที่ราคาเนาะเบาเนาะ
แม่นซ้ำขาเบาต้นนั่นล่ะระวังเด้อเบา
ปวก
แม่นมันสิกัดครับ
บ่
แม่น
มันสิกัดหรือปวกสิกัดเบานะ
ปวกสิกัดอุ้ยเต็มมือเลยเนาะเบาเนาะ
โอ้ยเต็มไม้เต็มมือเลยครับพี่น้องสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเอ๋ยอ้ายพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนครับวันนี้ก็พอกับสองบ่าวคือเก่าครับบ่าวต้นครับ
บ่าวพุ่มครับผม
วันนี้เราสิพาไปเราเก็บเห็ดคือเก่านะบ่าวเนาะ
หมายไหนเบา
อ่ามาสังขะคือเก่าครับบ้านคะนาครับ
ครับผม
ครับวันนี้เป็นมื้อที่สามของเราครับพี่น้อง
แม่นครับ
อ่าครับนี่นะครับเอามาพอ
มาไต่เอาเนาะเบาเนาะ
แมนครับผม
อ้าวตีห้าแล้วแม่นบ่เบา
แมนครับผม
ดอกแหกแหกหมานครับงามครับ
นี่ครับโอ้ย แมนโมเมนดอกแรกมูแรก
ใช่ล่ะ
นี่นี่นี่พี่
อุ้ย
พี่หุ่นมา
มันงามเลยเนาะ
แมนครับผม
โอ้โหตะปุตะปิอยู่ครับ
อุ้ยมาหมอเป็นตะนายถึงตะปุตะปิว่าซั่น
โอ้ ย <laughs> งามเนาะเอาสิตะปุตะปิอืมดำๆไหมเนาะมาเนาะ
อุ้ย ครับ อืม แมนดอกน้อยๆมันก็มีเบา
แม่นปกไว้เด้อเบานี่ครับเป็นหมูเลยครับผม
นี่ครับผม
อืม
อันนี้เพิ่งเขาดงหน่อยได้เบา
แม่นครับ
พี่ดอกนึงเบา
เออเนาะ
โอ้ย
ดอกงามเนาะบ้าเนาะ
แมน
พี่หลังดำๆแต่ว่าหวานหวานเนาะบ้าเนาะ
วิพี่ แมนครับผม
ครับโอ้
นี่ครับ
แห้งฝนตกมาห้ำใส่นี่แห้งงาม
แมนมีบ่ละเบา
ซ่อมมึงได้เบาเห็ดเผิ่งขานุ่งๆครับ
นี่ครับผม
ดอกมันใหญ่เป็นไหนเนาะบ้าเนาะ
แมนครับผม
นี่แยกดอกครับ
มุ้ยหมองนี้สี่หาดอกหรือเปล่า
อืมกำลังตุ่มๆเนาะบ้าเนาะ
แมนครับผม
งามๆเลยครับผม
นี่ราคาครับ
อืมนี่ครับดอกยางใหญ่เลยครับผม
อ๋อขา
อ๋อกำลังอ่อนเนาะบ้าเนาะ
แมนครับผมยังอยู่ดอกนึงนะครับ
ใช่ล่ะ
ที่ทางหลังบ้านพี่
นี่ครับดอกแม่ครับอุ
อืม้
ย
มันที่ราคาเนาะเบาเนาะ
แมนซ้ำขาเบาต้นละ
ขายาวๆ
แมนครับนี่ครับอีกดอกนึงครับงามเลยครับ
อืม งามเลยเนาะเบาเนาะ
หมอดอกสองดอกเนาะครับเนาะ
ครับ
เห็ดเผิ่งกระดงน้อยครับมองนี้สามสี่ดอกห้าดอกครับ
แมน แมนครับผมที่มา
อืม
อืมดอกงามๆเลยเนาะเบา
แมนครับงามงามครับนี่ครับอีกสามดอกครับงามๆเนาะบ่าเนาะ
ไป แมน
ตะมุตะมีขนาดครับ
มาเป็นตนารักแต่เบา
<laughs>
ตะมูตะมีโอ้ดอกหักเบาอืมมันค่าหักไหม
โอ้ย ค่อยๆเด้อบ่า แม่นครับข้าหักใหม่เนาะ
ครับ แมนครับ
กระดงใหญ่ครับผมอ
ครับโอ้
ื
ย
ม
ขายางเขา
แม่นยาวๆเลยเนาะมาเนาะ
แมนครับผม
มองนี่อีกสองดอกครับอืม
อืมเอ้าเบาดอกไปได้แล้วนี่
อืมเอา
เห็นแต่ขา
ลองจับเบิ่ง
อืมแมนครับ
เห็นแต่ขาเนาะ
แมน
ดอกที่สองครับงามๆเลยครับ
ครับ อุ้ย
อืมกระดงน้อยเนาะ
แมนครับผม
เห็ดผึ้งกระดงน้อยครับอีกสองดอกงามๆเลยครับอืมรสชาติจังไดเบา
แมนครับผม โอ้คือกันกับเห็ดขาวดงไงได้เปล่า
แม่นครับผม
ครับดอกที่สอง
งามๆเลยเนาะ
แมนครับผม
อ่ะ พอได้เติมกันครับ
แมนครับ
นี่ครับมองนี่อีกดอกนึงครับ
แมนครับผม
งามๆเนาะ
นั่นครับ
นี่ครับดอกที่สองครับ
นี่ครับ
อืม
นะ
เห็ดผึ้งหวานครับ
เห็ดเบิ่งขนมตัวบ้างนี่
แม่นบ่
แม่น
อืม
นั่นครับพี่เห็ด
แนมผิดสีครับ
นี่
นี่ครับเห็ดผึ้งหวาน
เห็ดเพิ่งหวานครับ
อืมงามๆนะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
นะดอกที่สามครับได้บ่เนาะครับ
โอ้ยแข็งดีเด้อเบานี่
เมื่อคืนฝนตกใส่เนาะ
แม่นครับผมนะ
น่ะ ผึ้งขะดงครับอีกสองดอกงามๆเลยครับ
นี่ครับผม
อืม
นะครับ
ดอกที่สองครับงามๆเลยครับ
อืมอุ้ยขาแล้วเบาเนาะ
โอ้ยคือจังขาเบาต้น
ขาเงา
เฮ้ยขาตัน ของนี้เป็นอุ้มอีกแล้วครับผม
แม่นครับผม
จากดอกบ้าวนี่
หมูหนูสิซี่หาดอกอยู่บ่เบา
แต่ว่ามันใหญ่ออกไปผุนแล้วบ้าเนาะ
แม่นครับพูนเบา
อืมดอกที่สองครับงามๆเลยครับผมบู๊ยนะ
แม่นครับผม นี่ครับ อืม
ดอกที่สามครับงามๆเลยครับ
ผม
มีอีกบ่เบา
นี่นี่เบา
อยู่ไส
พี่พี่เบานะพี่พี่
ดอกที่สี่ครับงามๆเลยครับผม
แม่นครับผมนะ
โอ้ย
อุ้ยงามๆนะเบาเนาะ
ครับผมขาใหญ่ๆตันๆเลยครับผม
อืมนี่ครับ
โอ้ ย
เบาเนาะนั่น
ครับอุ้ยเป็นหมูเลยครับผม
อืมแม่นครับผม
อ่า
ครับ
อืมอย่าไล่บอก
เฮ้ยบ่ได้ไล่เด้อเบาดีใจเห็ดครับ
อุ้ยงามๆเนาะ
ครับ
อุ้ยระวังด้วยเบา
ปวก
เนี่ยมันสิกัดครับ
บ่
เนี่ย
มันสิกัดหรือปวกสิกัดเบ้านะ
ปวกสิกัด อุ้ยเต็มมือเลยเนาะมาเนาะ
โอ้เต็มไม้เต็มมือเลยครับนั่น
ครับพี่ครับเต็มกำมือจุ่มบุ่มเลยครับผม
โอ้ยงามๆนะบ่าวเนาะ
นี่ครับนี่อีกดอกนึงครับ
นี่ครับ
อ่า อยู่ใส่อีกเบา
ส่วนทางหลังบ่าวพุ่มครับ
แม่นบ่ดอกสุดท้ายของอุ้มนี่ครับ
แมนครับผม
อืม
อืมครับ
นี่บักย่างหลายดอกเนาะบ้านเนาะ
แมน
อีกสองดอกครับแต่ดอกไม่ใหญ่ไปไหนเนาะบ้านเนาะ
แมนเห็ดเผิ่งเขาน้อยครับนี่
แม่นครับให้เป็นขน้อยครับ
พี่
งามๆเลยครับคนก็มาหลายหลายเนาะบ้านเนาะ
แมนครับผม
งามๆครับ
นั่นครับ
หวานครับดอกนี้ครับ
นี่งามๆตัวเบา
รสชาติจังไหนเบา
อันนี้หอมหวานครับนุ่ม
แม่นครับกระดงครับอีกดอกงามๆครับ
อืม
แม่นครับเนาะหวานครับ
นะครับ นี่ครับผม
อืมงามๆเลยเนาะมาเนาะ
แมนครับผม
กำลังบานครับผม น่าครับเพิ่งขาน้อยครับมองมาดอกสองดอกครับ
แมนครับผมนะ
อืมพอได้เล่มนี้นะบ้าเนาะ
โอ้ยบ่เล่มได้เบา <laughs> พอได้เก็บสุดตัว
แม่นบ่ โอ้นึกว่าได้เล่มเนาะ ไอ้เพิ่งกระดงน้อยครับ
นี่ครับผม
งามๆเนาะ
นั่นครับ
เพิ่งกระดงน้อยครับอีกดอกนึงครับ
พี่ดอกนึงนี่พี่เบ้า
แม่นบ่มีสองดอกเนาะบ้าเนาะ
แมนครับผม นี่
นี่ครับดอกที่สอง
เห็นบ่บ้า
เห็นครับ
ดอกบัวใหญ่ไปไหนเนาะ
แม่นครับแต่ว่างามเนาะบ้าเนาะ
แมนครับผมนะ
เพิ่งกระดงครับอีกดอกงามครับ
ครับ
โอ้ย ดอกที่สองครับโอ้ยสู่ไฟเนาะบ้าเนาะ
แมนครับผมนะ
งามๆเลยครับ เห็ดเพิ่งไข่ครับงามๆอีกสองดอกครับ
แมนครับผมเบ้
โอ้
ย
ย
นี่ครับ
เห็นเพิ่มอีกแล้วครับดอกนึงครับเป็นสามดอก
มันเป็น นี่ครับผม
งามๆเนาะมาเนาะ
ขาวๆงามๆเลยเนาะ
แม่นขาวหลวงงามครับ
นี่แกงแสบด้วยเบ้านี่
โอ้ยครับหวานไอ้ต้อยเนาะ
<laughs> หวานอ้อยต้อย
หวานแห้งละ
แม่นครับผม
นี่ครับเห็ดผึ้งกระดงครับอืมมามือนี่บานเนาะบ้าเนาะ
อืม แม่นครับผม
ได้บ่ละเบ้า
ได้อยู่เบ้านะ
ไหนเนาะ
ได้อยู่ครับ
อ่าครับ
อืม
อุ
ปุ้
้
ยโปะโหลดเบ้าเลย
ย ดอกบางไงเนาะบ้าเนาะ
แม่นครับผม
ป๊าดครับเป็นเงาเป็นเงาเลยครับ
อืม เป็นยุ่มเป็นยุ่มเลยเบา
อุ้ยค่อยๆเด้อเบาดอกแตกเด้
อืม ทีละดอกเนาะ
แม่นที่ดอกครับ ค่อยๆเด้อ
มา
เพราะว่าดอกมันสิแตกเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
ค่อยๆเอาใส่ตาก่อน
เนาะ เบา
อีกสามดอกครับ งามๆเลยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
นี่อืม
อุ้ย ดอกน้อยยังมีอีกด้วยเปล่า
แม่นครับ
อันนี้เห็ดเผิงนี่ต้นนี้
เห็ดผึ้งตองครับ
แม่นครับผม
เห็ดผึ้งเขาน้อยล่ะบ่าว
เห็ดเผิงเขาหน่อยครับ
แม่นครับเห็ดผึ้งกระดงครับอีกสองดอกงามๆครับ
แม่นครับผม
กระดงน้อยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับสามดอกตัวเบ้า
อย่างละดอกสองดอกแม่นบ่
อืม
ดอกมันดำเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
แนมยาก
อึ๊บโอ้
อืม
นี่ครับ
มองนี่อีกสามดอกครับ
นี่ครับ
อืม
อืม
กลุ่มเดียวกันเนาะบ่าวเนาะ
แม่นดอกกำลังเป็นตาหักเนาะบ่าวเนาะ
ครับผมตะตะมิ
ตะมุตะมิ นั่นครับ
งามๆ เขาดงน้อยอีกดอกนึงครับผม งามๆเนาะ
แม่นครับผม
ขาขาวๆคือบาวปู มองนี่อีกสองดอกกำลังบานๆงามๆเนาะบ่าวเนาะ
อืม โอ้ยขาวๆเนาะบ่าวเนาะ
แม่นขาวแห้งครับ อีกครับดอกที่สอง กำลังบานๆครับ
ครับ
เห็ดหน้าแหลครับดอกบอกแก้วงามครับอุ้ย
โอ้ ยแข็งแข็งเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ สีเหลืองเนาะบ้าเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดผึ้งแต่ครับครับรสชาติจังไดบ้าง
หวานครับ
แม่นครับ
ครับ
ดอกที่สองครับ
นี่ครับ
อืมงามๆเลยเนาะบ้าเนาะ
อืม แม่นครับผม
นี่ ดอกที่สามครับงามๆเนาะ
นี่ครับผม
อืม
อืมครับ
เห็ดผึ้งกระดงครับดอกงามๆเลยครับผม
ดง นี่ครับ อืม
อืม
นี่ครับ
ดอกหนึ่งบ่ได้เนาะ
ได้แต่ขาบ้าง
ครับดอกที่สองงามๆครับผม
อืม
อุ้ยขาเป็นขาเนาะ
นี่ครับผม นี่ครับ
นี่ครับอีกสี่ดอกงามๆครับ
นี่ครับอืมแม่นครับ
กระดงเนาะมาเนาะ
กระดงหน่อยเนาะ
อืมแม่นครับ ดอกงามๆเลยเรา
แม่นครับผมพี่
อุ้ยนะ สี่ดอกน้อยๆเนาะมาเนาะ
แม่นครับผม
งามๆครับ
นั่นครับ
อ่ะเห็ดผึ้งกระดงน้อยครับ
แม่นครับผม
สองดอกงามๆครับผม
อืมกระดงใหญ่ตัวเบา
แม่นบ่
แม่นครับ
คือดอกน้อย
มันกำลังดอกน้อย
แม่นครับ งามครับอีกสองดอกครับงามๆครับ
อืมดอกงามเนาะเบาเนาะ
อุ้ยแม่นครับ
นี่ครับ
ขาวๆเลยเนาะมา
แม่นอีกดอกนึงเบา
ครับผม
ว้ายงามๆเลยครับ
ครับผม
นั่นครับนะ
นี่ครับเห็ดผึ้งกาแฟหรือว่าเห็ดผึ้งตองเนาะบ้าเนาะ
แม่นครับผม
มีหลายชื่อครับผม
แม่น
อืม
กินแซ่บกันได้เบ้านี่
แม่นรสชาติคือขนมปังนี่เนาะบ้าเนาะ
แม่นครับผมพี่ดอกนึงเบ้า
หวานๆครับ อืม
นี่ครับ
ถือว่าออกมาได้หลายเนาะมาเนาะ
แม่นครับผม
อีกสองดอกครับงามๆเลยครับผม
มันหมู่เดียวกันบ่เบ้านี่
แม่นคือจะออกมาไก่แท้
บ่แน่เด้เนาะ
แม่นแล้วล่ะเนาะ
แม่นครับผม
ครับอีกสามดอกครับ
ใจเบ้า
ผลข้างหลังมาพุ่มอีกดอกนึง
อ๋อเห็นแนวเดียวกันบ่เบ้า
แม่นครับผมนะ
นี่ครับ
ดอกที่สามครับ ตุ่มๆเลยเนาะมาเนาะ
งามๆเลยเนาะเบ้านั่น
ครับโอ้ยใหญ่มากปีครับ
แม่นครับเบ้า
มีแต่ดอกงามๆเนาะมาเนาะ
แม่นครับผม
อี
อยู่ใส่อีกเบ้า
อีกอีกดอกนึงงามๆครับ มามาครับใช่ล่ะ
พี่พี่
แม่นบ่
เอาเบาเห็นดอกนี่บ่
เอาดอกนี้ก่อน พูนเบาเห็นดอกพูน
อ๋อ
ดอกงามเลยครับ
นี่ครับ อืมงามๆเนาะ
หลายเนาะบ้าเนาะ นี่ครับดอกตุ้มๆเลยครับ
อืมอืมครับผม
อืม
ทางหุ่นก็มีได้เบา
แม่นบ่
แม่นครับ
ใจดอกว่าทั้ง
สองดอกครับ
อีกสามดอกครับอืม
อืม
รสชาติหอมหวานเนาะบ้าเนาะ
แม่นครับผม
บ่มีเห็ดขมเลยครับผม
บ่มีครับ
บ่าวบ่ได้เอาเห็ดขมเด้อครับผม นี่ครับดอกที่สอง
อืมดอกนี้ก็งามงามบ่าวภูมิ
งามครับผมนะ
โอ้บ่ได้ดอกว่านี่
ได้อยู่บ่
บ่ครับเหมือนเป็นเสื้อซะ
ดอกที่สามครับ
อืมตุ้มๆเลยเนาะบ่าวเนาะ
อืม แม่นครับงามเลย
นะ
นะเห็ดเผิงคาไล่ครับอีกสองดอกเนาะบ้าเนาะ
อืม ครับผม
โอ้ยแต่ว่าใหญ่ไปไหนเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับดอกที่สองครับ อืมบ่คือบุญทลิงเนาะบ้าเนาะ
แม่นครับบุญตรีขาใหญ่ๆเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับเห็ดเผิงคาไล่ครับเป็นอุ้มเลยครับผม
แม่นครับผม
อุ้ยงามๆเนาะบ้าเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ
ดอกหนึ่งอุ้ยนี่ก็มีเปล่า
นี่อุ้ยแม่นขาผมยางไงเลยครับ
อืมแม่นครับ
ตะปุตะปิเนาะบ้าเนาะได้บ่นี่
แม่น อุ้ยได้เด้อ
ครับอยู่ไสอีกบ่
พี่พี่เปล่าพี่
โอ้หลายนึง นี่ครับอีกดอกนึงได้บ่เนาะครับดอกนี้ บ่ได้เนาะ
โอ้ดอกนี้บ่ได้เปล่า
นี่ครับดอกนี้
นี่อุ้ยดอกนี้
ตุ่มๆเลยเนาะมาเนาะ
แม่นงามๆเลยครับ
ครับมาพี่บาเลย พี่อยู่พี่ได้บ่เนาะพี่
ใส่ใส่
มามานำบ่าวมา อีกสองดอกได้บ่นี่ เบิ่งกันได้บ่
อู้บ่ได้เปล่า
บ่ได้เนาะ
แม่น
อีกสองดอกครับดอกบ่ใหญ่ไปไหนเนาะมาเนาะ
แม่นครับผมนะ
ก็พอได้เก็บอยู่ครับนี่ดอกน้อยๆครับรสชาติจังไดบ่าว
คือมันออกใหม่เนาะ รสชาตินี่หอมหวานกรุบๆเลยครับ
แม่นครับ มีอีกบ่
น่าจะมีเสน่ห์หรือเปล่า
ครับนี่ครับอีกดอกนึงงามเลยเนาะมาเนาะ
โอ้ยแม่เบา
งามขนาดเนาะ
ครับผม
ครับดอกที่สองครับตุ้มๆงามๆครับ
อืม
นี่ครับอีกตุ่มน้อยนึงครับ
อืมงามเลยนะ
ครับผม เห็ดกอน้อยครับ
นี่อืม
ก็ให้ผึ่งขาขนเนาะบ้าเนาะ
แม่นครับผมนั่น
ดอกงามเลยครับ สี่ครับให้ผึ่งขาขนครับ อืมดอกสีแดงอ่องต้องเลยเนาะบ้าเนาะ
แม่นเบาเห็นที่นี่แกงแซ่บแซ่บได้เบา
แม่นครับแสบที่ตายนี่
แม่นหุ่นดอกหน่อยเบา
<laughs> ใช่ล่ะ
นี่มันหน่อยบนเนาะเอาใหม่เนาะ
นี่บ่อืมแม่นครับโอ้ยซ้ำไหนเจ้าก็จะเอา <laughs> เอาปวดโพดดอกบ้า
เอาเห็นมันใหญ่จ้ะ
ครับแนมไปแนมมากครับพ่อสามสี่ดอก
แม่นครับผม
อุ้ยงามๆเนาะบ้าเนาะ
งามเลย
พี่ครับน้ำสองบาวมากครับผม
ครับ
โอ้ยพี่ครับดอกยางไงครับ
อย่างงามเลยเบา
แม่นครับ
อืม
อืม สีแดงต้องเลยนะมาเนาะ
แม่นครับผมมาผู้เมืองทองเด้อ ที่ละสีอย่างงามเลย
อืมใส่ แมนครับคือเลือดนี่เนาะมาเนาะ
แม่นครับผม
หวานอร่อยครับผม
แม่นกรอบ
อีกสี่ดอกงามๆเลยครับผม
อืม
เขาดงเนาะมาเนาะ
มีหัวเจ้าของเบา
แมนครับระวังเด้อ
<laughs>
อืมเก็บแสบแท้เด้อ
ครับ แม่นครับหมูแดง
นี่ครับอีกสองดอกครับ
อื เห็ดแม่
อืมกระดงหน่อยแล้วบ่าวเนาะ
อย่างงามเลยเบา
แม่นครับกำลังงามๆครับ นี่ครับหมองนี้เป็นเงาเลยครับผม
แม่นครับผม
งามๆดอกดำๆเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ
มันดอกน้อยเอาอยู่บ่เบา
เอาอยู่ครับ
เฮ้ยเอาอยู่ครับ
<laughs>
ปกติเบาพุ่มเอาเลยพี่น้อง
ค่อยๆครับเพราะว่าเห็ดเริ่มมันหายากแล้วเนาะบ่าวเนาะ
<laughs> แม่นครับผม
คนมาไต่ยามแลงครับ
คนเก็บก็หลายหลายพี่น้อง
แม่นครับ อ่ะ ค่อยๆตัดเนาะครับเนาะดอกมันหน่อย
แม่นครับ
นะ ก็ได้ตื่มกันเครื่องกระตาแล้วครับเพิ่งกระดงใหญ่ครับอีกดอกนึงงามครับ
แม่นครับผมอุ้ยดอกหน่อยไหมเบ้า
โอ้ ย แม่นครับปกไว้ได้บ่
เหมือนกันครับ
อ่ะจำไม่ได้ดอกแต่ปกไว้ซื่อ
<laughs> แม่นครับ
เห็ดผึ้งกระดงใหญ่ครับดอกที่สองครับงาม
อืมงามๆเลยเบ้า
ครับนะ
หนึ่งดอกหนึ่งมันหลุดขึ้นมาแล้วเบ้า
โอ้ยเอาบ่ต้อง
<laughs> เอาหมดครับ
เห็ดผึ้งกระล่ายหน่อยครับเห็ดผึ้งกระจอนเนาะว่าเนาะ
แม่นครับผม
รสชาติหวานคือเก่าครับพี่ครับละโงกเหลืองครับงามเลยครับผม
แม่นครับผม
อืมกำลังสิบ่เนาะมาเนาะ
กำลังสิบอ
กับแม่นแต่ละเบ้า
<laughs> กำลังสิออกกับบัวาในพี่น้องกำลังสิบอใช่ครับ
แม่น นี่ต้องพิสูจน์เบิ่งแหน่เด้อ นี่แค่ว่าขีนขีนเอาเอาปลายมีดเออขีนเอาจักหน่อย
งูเลี้ยงเบ้า
ใส่
นั่น
เอองูเหลืองครับ นี่ครับ แม่นเบิดเนาะ
แมนเบิดครับ
พี่ครับอีกไข่หนึง ไข่บ่ใหญ่ได้เบาเห็นงูเหลืองนี่
ใช่ แมนเบา <laughs> เบาสังเกตเบิ่งดอกมันนะเบาเนาะ
แม่นครับ มีอีกบ่
นี่ใครหนึ่งครับพี่เบา
นี่ครับอีกไข่หนึงครับ
อืม
อืม
หอมนี่หอมไงเนาะ
แม่นครับงามเลยครับนะ จิ้มมึงเนาะนานงูเหลืองครับ
นี่ หอมเหลืองครับ
เห็ดขะดงครับอีกดอกหนึงครับ
อืมดอกเลย
ดอกบ่ใหญ่เนาะมาเนาะ
แมนครับผมนะ
นี่ครับเรือตาเขาเนาะมาเนาะ
แมนครับผม
มองว่าดอกสองดอกก็พอได้อิ่มอยู่ครับ
แมนครับ
นี่ครับเห็ดอะไรครับอีกตุ่มน้อยนึงครับ
งามเลยครับ
อืมผสมปนเปไปเนาะมาเนาะ
ครับผม
ยางมาพอให้เพิ่งหวานครับตุ่มนึงครับ
ครับผมมันครับ
นี่ กับดอกน้อยๆเนาะ
ใช้บ้าของแมนครับ
อืมกำลังขึ้นไหมครับ
แมน
เห็ดเผิงขาคนครับอ
อืมืดอกงามๆเนาะ
ม นี่งามเลยครับนี่ดอกน้อยๆครับ
ครับ ปลูกไว้ใช่ไหม
ครับผมเห็ดเผิงหลังแตกครับงามนะบ้าเนาะ
อืม งามเลยเรา
นะอุ้ยแดงดีขนาดเนาะบ้าเนาะ
แมนครับผม
คนก็หลายครับเซลๆกันเบื้องหลังมันเนี่ยเบา
ครับ
อุ้ยบ่เบื้อง
โอ้ยนี่ทองมันเบา
<laughs> งามเนาะ
งามครับ
ครับนะเห็ดเผิงกระดงใหญ่ครับงามเลยครับ
อืมแมนครับผมนะ
อืม นี่ครับอีกดอกนึงครับ
นะครับให้ผม
กระดงหน่อยเนาะ
แมนครับผม
งามๆครับ
นะครับ
ดอกที่สองครับดอกบ่ใหญ่ไปไหนเนาะบ้านเนาะ
แมนครับแต่งามได้เบา
ก็บ่ได้เก็บบ่ได้กำครับบ่ได้เล่มครับ
แมน <laughs> บ่ได้เล่ม
เคยเล่มได้บ่
ไอ้บ่าวพุ่มเล่มได้ครับ
บ่ได้ เพิ่งก็น้อยครับฝาแฝดมาเบา
โอ้
งามๆเลยเนาะโอ้
ย ดอกบางใหญ่เลยครับบ่าว
ย แม่นครับ เพิ่งกระดงครับดอกบางอย่างใหญ่เลยครับโอ้ย
อืม สองดอกนะบ่าวเนาะ
แม่นครับ โอ้
หนึ่งครับอืมครับ
ย งามขนาดเนาะบ้าเนาะ
แมนครับผม
นะ นี่ครับดอกที่สามครับงามเลยครับ
อืม เขาดงตัวละเบ้า
เขาดงใหญ่เนาะ
แมนครับนั่น
ขางามๆขาวๆครับ
ครับผม
เขาดงครับดอกมันใหญ่ไปไหนเนาะวะเนาะ
ครับผม แมนครับผมนะ
อืมกำลังสีใหญ่ครับ
แมนงามเลยเบ้า
แม่นครับนี่ครับหันหลังมากครับพ่อเนาะวะเนาะ
แมนครับผม
อืม
อืมงามๆเลยพี่น้อง
แม่นครับขาหน่อยครับอีกสองดอกงามๆครับ
แมนครับผม
อืม
อืม
ดอกใหญ่เนาะวะเนาะ
แมนครับผม
นะสมบูรณ์ดีขนาดครับ
ครับผม
อีกดอกนึงงามๆครับผม
ครับผม
อืมนะ ผึ่งขาหน่อยครับมันนี้อีกสองดอกงามๆเนาะวะเนาะ
อืม แมนครับผม
นี่ครับดอกที่สองครับกำลังเป็นตุ่มๆอยู่เนาะเนาะ
แมนเบา
อืม กับเมื่อยกับม่อยแล้วครับพี่น้อง <laughs> เสียงก็เริ่มสิบ่มีแล้วครับ
แนมอย่างนี้จักหน่อยเนาะเบาเนาะ
แมนครับผม อืมใส่สองดอกก็ถือว่า ก็ได้เติมกันนะบ้าเนาะ
แมนครับผม
ครับนี่ครับอีกสองดอกครับ
อืมถึงขอหน่อยครับ
อืม แมนครับแซ่บแซ่บนะบ้าเนาะ
แมนแสบผู้ติดตามเลยพี่น้อง
โอ้ยอย่ากินต่อ <laughs> นี่ครับได้บ่เนาะครับดอก
อืมได้ได้อยู่เบา
ได้เนาะ
ครับ
อีกตุ่มนึงครับ โอ้ยดำๆนี่เนาะบ้าเนาะ
อืมแมนครับแนมยากอย่างนี้พี่น้อง
ครับ ข้าวน้อยครับกำลังมันบานเนาะบ้าเนาะ
แมนกำลังงามๆได้เบา
อืมแม่นครับกำลังกระตุกสูบเนาะบ้าเนาะ
แมนครับผม
นะ เครื่องกระตาละบานครับเห็นดอกมันตุ่มเนาะบ้าเนาะ
แมนครับผม
ก็เลยได้บ่ได้เต็มตาอยู่ครับ
แมนครับ
เพิ่งข้าวน้อยตัวละเบ้า
แมนครับผม
ดอกงามตัวละเนาะ
แมนงามๆเลยนะ
งามๆครับผมเห็ดผึ้งแดงหลังแตกครับอีกสองดอกครับ
อืมนี่ครับผม
อืมโมเมน เห็ดผึ้งสาด
เฮ็ดเพิ่งยัง แม่นเบาๆนั่นครับ
แม่นครับ หนาวห่อเนาะนี่เห็ดผึ้งสาดเบา เห็ดผึ้งกระดงอีกสามดอกครับงามๆครับ
อืมอันนี้ดงอันนี้เขาน้อยเนาะ
แมนครับ อืม นั่นดอกกระดงดอกใหญ่ครับ
นะครับ
นี่ครับดอกที่สามครับ
นี่ครับผม
กระดงใหญ่เนาะบ้านเนาะ
แมน
โอ้ยขายาวขนาดครับดอกที่สี่ครับ
นะ นี่ครับ
ดอกมันใหญ่ไปไหนเนาะครับเนาะ
แมนบาง
เห็ดยังบ้าวินั่น
เขาดงบ้างให้เป็นเขาดง
จักดอกครับ
ถึงดอกนึงได้บ้าง
โอ้ย
อืม
โอ้ยดอกมันใหญ่นะบ้านเนาะ
งามๆเลยบ่าว
แมนครับโอ้ย
นั่น
อุ้ยขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับ
อืม แมนครับผม
นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับผม
อืมนี่เป็นกระดงเนาะบ่าวเนาะ
ครับผม
อืมครับมา
นะ ดอกที่สองครับ งามครับ
ครับผม อืมขาเนาะ
ครับอีกสามดอกครับผม
อืม
เพิ่งกระดงหน่อยนะบ้านเนาะ
แม่นเพิ่งเขาน้อยครับเนี่ย
แมนครับนี่ดอกหนึ่งครับ งามๆครับ ดอกที่สามครับ
เดี๋ยวบ่าว นี่บ่
แมนครับ งามๆครับ
อืมครับผม
นะ สามดอกเนาะเนาะเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับอีกสองดอกงามครับ อื
อืม
มกระดงน้อยที่เก่าเนาะมาเนาะ
แม่นครับเพิ่งเขาน้อยนะเขาน้อยไว้เขาดง
นะ อืม ขาหน่อยครับกำลังกันบานนะครับ
แม่นครับผม
อืมงามๆเนาะมาเนาะ
อืมนี่ครับ
มาต้นมาพี่มาพี่
ครับผม
เอาเห็ดไหมพี่น้องเบิ่งกันนะครับ
นี่ครับ
อืม โอ้ยได้บ่ซ้ำมือแรกเนาะบ่าวเนาะ
อืม แม่นครับผม
มีแต่เห็ดผึ้งเขาน้อยครับ ดอกมันน้อย
แม่น
ผึ้งเขาใหญ่คนก็หลายเนาะ
ดอก แม่นครับผม
คนก็เก็บหลายคนก็มาไต่ไปขายนำเนาะว่าเนาะ
ครับผม
นี่เห็นบ่มีแต่ดอกน้อยๆครับอ่ามีเห็ดหยังในเบ้าสาธยายเบิ่งกันนะ
ก็เห็ดเผิ่งเขาดงครับแล้วก็เห็ดเผิ่งเขาน้อยแล้วก็เห็ดเผิ่งขาลายก็มีแน่น้อยนึงครับแล้วก็เห็ดเผิ่งหน้าแตกเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
แล้วก็เห็ดเผิ่งขาขนครับ
เห็ดผึ้งกาแฟเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดผึ้งนกยูงครับ
แม่นครับผมอันนี้เห็ดเผิ่งแต้ครับนี่
แม่นครับหลากหลายเนาะว่าเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าบ่มีเห็ดขมเลย
บ่มีเลยครับ
สักอย่างครับผม
แม่นครับ
อ้าวก่อนบ่าวสิกลับบ้านฝากอีหยังถึงพี่น้องให้เร็ว
ครับบ่าวขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจทาง YouTube ครับ
ครับ
หากแต่หน่อยก็ฮักนานๆนะครับพี่น้องก่อนสองบ่าวจะลาจากไปสองบ่าวขออวยพรให้พี่น้องร่ำๆรวยๆครับร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอสมปรารถนาเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ครับผมโรคโรคภัยก็อย่าให้มากำขายเด้อครับพี่น้อง
ครับมีความสุขทุกวัน
แม่นครับผม
ทุกมื้อทุกปีเด้อครับผม
ครับผม
ฮักหน่อยๆก็ให้ฮักนานๆครับผม
ครับ
ครับ
สำหรับมื้อนี้บ่าวสองบ่าวก็ขอตัวลากลับก่อนเด้อครับไว้พ้อกันคลิปหน้าแล้วบ่าวพุ่มเนาะ
ครับ แม่นครับผม
ครับผมบ่าวต้นก็สวัสดีครับ
บ่าวพุ่มก็สวัสดีครับผม
ไปครับ
ไปมื้อเฮือนครับผม